ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ผลงานเขียนของสุชีโว ภิกฺขุ ตอนที่ 12 อุทาน ถัดดงไม้สีเสียดและไม้ประดู่ลายมาทางด้านทักษิณแห่งเชตวนาราม มีภูเขาลูกหนึ่งตั้งตระหง่านเป็นต้นทางแห่งลำธารที่ไหลเลียบผ่านเชตวนารามไปสู่ลำน้ำอจิรวดี มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นเขียวชอุ่ม ประกอบไปด้วยหุบเหวและถ้ำหลายแห่ง มีซากเทวสถานปรักหักพังอยู่ใกล้ปากถ้ำแห่งหนึ่ง มีรูปเคารพแห่งพระศิวะ ซึ่งกระเทาะและร้าวโดยมาก ส่วนที่หลุดหักไปก็มีบ้าง แต่พอสังเกตได้ว่าได้สร้างเป็นรูปประทับเนื้อโคอุสุภราช มีพญานาคเกี้ยวข้างเป็นสังวาล มีเนตรสาม ทรงอินทรชฎา และทัดจันทร์เป็นปิ่น แสดงให้เห็นว่าในอดีตกาลโพ้นได้เคยเป็นบุญญสถานอันสำคัญแห่งหนึ่ง ทางศาสนาพราหมณ์ ซึ่งชาวโกศลคงจะพากันไปสักการะเคารพตามความนิยมนับถือสืบๆมา เป็นคืนวันอัฐมี ซึ่งพระจันทร์กึ่งดวงกำลังโคจรผ่านกลุ่มดาวอัศวินีทั้ง7ดวงไปในราศีเมษ ทำให้บริเวณนั้นอันสว่างหลัวๆบางส่วน และมืดครึ้มเพราะเงาบางส่วน เป็นที่สงัดเงียบน่าหวาดเกรงของชาวโลก ผู้มีทาสแห่งความขลาด แต่ก็เป็นที่พึงปรารถนาของนักพรตผู้พอใจในวิเวก ในท่ามกลางความสงัดนั้นมีเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่ง เดินอย่างไม่รีบร้อนมาสู่บริเวณเทวสถานใกล้ปากถ้ำ ท่านผู้นั้นยกแขนอันกำยำล่ำสัน ภายในผ้าห่มคลุมเนื้อหยาบหนาสีฝาด ขึ้นลูบศีรษะซึ่งปราศจากผ้าโพก มีเกศาอันสั้นเพียงกึ่งองคุลี และโดยที่ขณะนั้นอยู่ในระหว่างเหมันตฤดู มีหิมะเริ่มตกเล็กน้อย จึงทำให้อากาศในบริเวณทั่วไปเย็นเยียบ ท่านผู้นั้นยืนจ้องมองเทวรูปซึ่งแลดูดำทะมึน มีเงาทอดยาวไปด้านหนึ่ง อย่างจะสืบสาวไปถึงอดีตสมัย ซึ่งสถานที่นั้นได้เคยผ่านความคับคั่งด้วยผู้คนที่พากันมาสักการะเคารพ และเมื่อละสายตาจากรูปนั้น ก็เดินเลียบซากเทวสถานไปณปากถ้ำ เสียงค้างคาวซึ่งตื่นตกใจบินเข้าออกอยู่ขวักไขว่ ท่านผู้นั้นซึ่งคงจะเป็นผู้ชำนาญทางอย่างดีมาแล้ว ค่อยๆเคลื่อนกายหายลับลงไปในปากถ้ำนั้น ถ้าผู้ใดมีความกล้าพอจะตามลงไปด้วย แม้ไม่เห็นอะไรเลยเพราะความมืด แต่ก็พอจะสังเกตได้ตามเสียงเคลื่อนไหว ซึ่งไปหยุดณที่แห่งหนึ่ง อันเดาเอาว่าคงเป็นแท่นไม้หยาบๆที่ผู้ใดผู้หนึ่งได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อเสียงที่แสดงว่านั่งขัดสมาธิเงียบไปแล้ว ณสถานที่นั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกตลอดจนเสียงกระแอมไอ เมื่อเวลานานพอสมควรล่วงไป ก็มีเสียงเปล่งอุทาน ขึ้นในท่ามกลางแห่งความมืดและความเงียบสงัดนั้น อันอาจถอดเป็นใจความได้ดังต่อไปนี้ จากนี้ไปเป็นคำประพันธ์ร้อยกรอง แบบกลอนดอกสร้อย มีทั้งหมด 15 บท แต่ละบทจบในตัวเอง และจะอ่านแบบทำนองเสนาะ อ่านโดยคุณกัน เพื่อนของชีเองนะคะ ต้องขอขอบคุณเธอมาณโอกาสนี้ เชิญทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
ผู้เอ่ยผู้ใด ลำพองใจประมาทมาก่อน แต่กลับตัวได้ไม่นิ่งนอน ถ่ายถอนชั่วช้าสางซาไป ผู้นั้นเหมือนจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นดูงามอารามใส ไม่มีเมฆมัวมองเท่ายองใหญ่ ส่องลาทั่วไป สว่างเอ่ย บาปเอ่ยบาปกรรม ที่ทำที่สร้างต่างๆเรื่อง ผู้ใดกันปิด อยู่นิดเนือง ด้วยกุศลเป็นเครื่องประคองใจ ผู้นั้นเหมือนจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นดูงามอารามใส ไม่มีเมฆมัวมอง เท่ายองใหญ่ ส่องลาทั่วไป สว่างเอ่ย ชายเอ๋ยชายหนุ่ม ผู้ละห่วงรุมทั้งกายจิต ตัดกิเลสครองเพศบรรพชิต ประกอบกิจพุทธศาสตร์สะอาดใจ ผู้นั้นเหมือนจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นดูงามอารามใส ไม่มีเมฆมัวมองเท่ายองใหญ่ ส่องลาทั่วไป สว่างเอ่ย สัตว์เอ่ยสัตรู ผู้มีอาฆาตมาดหมาย เพราะเราก่อกรรม ทำลายฆ่าสหายและญาติขาดชีวา จงฟังซึ่งธรรมภาษิต จงประกอบซึ่งกิจ ในศาสนา จงคบคนดีมีจัญญา ทั้งรักษาสัจธรรมประจำเอ่ย จงเอ่ยจงมั่น ฟังขันติธรรมความอดกลั้น จงหัดผ่อนโกรธพิโรธอัน เป็นเครื่องกลางกันความสุขใจ จงอย่าเบียดเบียนเคียนฆ่า ตัวเราและประชาให้หวั่นไหว จงสบความสงบ เป็นนิจไป จงได้นิพพานสำราญ เอ่ย ชาวเอ่ยชาวนา ตั้งหน้า ไถน้ำด้วยความมั่น ช่างสอนก่อนจับ ลูกศรพลัน ทาน้ำมันลนไฟ ดัดให้ตรง ช่างไม้ถากไม้ไม่ละลด ทำดุมวงกงรถตามประสงค์ ส่วนบัณฑิตฝึกฝน ตนจำนง ให้ซื่อตรงบริสุทธิ์ผุดพองเอ่ย บางเอ่ยบางคน ฝึกฝนช้างมา บรรดาสัตว์ ด้วยลงอาชญา สารพัด แส่หวดขอสัตว์ สับลงไป ตัวตูผู้อันพระศาสดา ทรมาจนมีจิตผ่องใส มิได้ใช้อาจยาใดๆโอ้พระคุณนิสัย ยิ่งเอ่ย ตัวเอ่ยตัวเรา ก่อนเก่าชื่อจริงอหิงสกะ ผู้ไม่เบียดเบียนใครแต่ไม่ละ การเข็นฆ่าปานะ เพราะใจพาน จึงไม่สมกับนามตามที่ตั้ง แต่บาดนี้สมดัง นามขนาน เพราะเราเว้นเข็นฆ่า สัตว์สาทาน ไม่เบียนพลานใครใคร ทั่วไปเอ่ย ตัวเอ่ยตัวเรา ก่อนเก่านั้นเคยเป็นโจรป่า องคุลีมานสมัญญา มีนิ้วมือชาวประชาเป็นมาลัย ถูกห่วงน้ำห่วงใหญ่ พัดไปอยู่ คือพรังพรูด้วยกิเลส อนุสัย ได้พระพุทธองค์ทรงชัย เป็นฉัตรใหญ่ร่มเกล้า ของเราเอ่ย มือเอ่ยมือฉัน เคยกระสันสัตตราเที่ยวฆ่าเข็น กรังเลือดเหม็นข้าวทุกเช้าเย็น ด้วยเห็นวิปริต ผิดไป บัดนี้มือขาวเราล้างแล้ว ผ่องแผ้วเพราะได อาศัย คุณพระพุทธองค์ทรงชัย ถอนตัณหาเสียได้ หมดสิ้นเอ่ย ผลเอ่ยผลกรรม ที่เราได้ทำไว้หนักหนา มาสนองปัจจุบันเห็นทันตา ต้องถูกขว้างปาแทบบรรลัย เจ็บปวดรวดร้าวทุกขุมขน จำทนอดกลั้น ไม่หวั่นไหว บาดนี้หมดนี้ได้เป็นไทย บริโภคอย่างไม่เป็นทาสเอ่ย คนเอ่ยคนเขลา มัวเมาประมาทมิมีสาง บัณฑิตบรรเทา มัวเมาจาง ดำเนินทางอัปประมาทไม่ขาดตอน รักษาไว้ให้เหมือนทรัพย์ประเสริฐ ไม่ละเมิดสัจธรรม คำสั่งสอน จงนำตนดลสุข สถาพร ดังบัณฑิตผู้ร้อนประมาทเอ่ย อย่าเอ่ยอย่าประกอบ ความชอบชื่นใจ ในประมาท อย่าคลุกคลีหลงไหล ในรสชาติแห่งกามซึ่งมีธาตุความลวง ผู้ไม่ประมาทเพ่งพินิจ ย่อมประสบสุขจิต อันใหญ่หลวง ได้รู้แจ้งเห็นจริง สิ่งทั้งปวงไม่หลงสิ่งล่อลวงต่อไปเอ่ย การเอ่ยการมา สู่พระศาสนา ของข้าเจ้า เป็นการมาที่ดีไม่เบา ไม่เปล่าประโยชน์โสตที่คุณ การตัดสินใจ ในครั้งนี้เป็นกุศล ราศีประเสริฐสุน ผลได้ทั้งพ้องคือกองบุญ ที่อดุลเด่นนั้น นิพพานเอ่ย ญาณเอ่ยญาณสาม หรือที่มีนามวิชานี้ เราได้บรรลุ ปรุโปร่งดี ไม่มีภาระ อะไร ในพระศาสนา ตถาคต เพราะหมดกิจสิ้น สงสัย ขอความสุขเกษมเปรมใจ จงแพร่ไป ในประชาทั่วหน้าเอ่ย
ขออนุโมทนาสาธุกับคุณกันที่ได้ใช้เสียงอันไพเราะของเธอ มาอ่านเป็นธรรมทานให้ชีในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นการอนุรักษ์การอ่านทำนองเสนาะในภาษาไทยของเรา ชีเชื่อแน่ว่าทุกท่านน่าจะไม่ได้ยินการอ่านทำนองเสนาะแบบนี้มานานแล้ว แล้วก็เป็นการปลุกให้ท่านตื่นนะคะ ถ้าหากว่ากำลังจะหลับเพราะเสียงของชี ชีคิดว่าถ้าชีอ่านธรรมดาน่าจะหลับได้นะคะ เพราะว่าเสียงมันจะเท่ากันหมดเลย ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ในเรื่องของเสียงที่อาจจะไม่เสมอกัน เพราะชีก็ให้คุณกันเธออัดเสียง ส่งข้อความมาทางไลน์ หลายครั้งด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ในภายในครั้งเดียว เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาในเรื่องของความสม่ำเสมอของเสียงแน่นอนนะคะ แล้วก็ปัจจัยอีกหลายๆอย่างก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอชื่นชมคุณกันเธอนะคะ ที่ได้ใช้วิริยะอุตสาหะ เธอเข้าไปอัดเสียงในห้องใต้บันไดนะคะ ซึ่งเล็กแล้วก็แคบร้อนด้วยนะคะ เพื่อจะอัดเสียงให้ได้มีความก้อง แล้วก็ไพเราะมากๆเช่นนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้สดับรับฟังกัน ก็ต้องขอขอบคุณเธอมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับในวันอังคารหน้าชีเตรียมหนังสือเล่มใหม่เรื่องกองทัพธรรม ผลงานการเขียนของอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ หรือก็คือท่านสุชีโวภิกขุนั่นเอง เป็นนิยายอิงหลักธรรมเช่นเดียวกัน มีทั้งหมด 46 บท แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ภาษาค่อนข้างเก่านะคะ เพราะว่าตีพิมพ์ท่านได้แต่งแล้วก็ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 92 กลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้ากับเรื่องกองทัพธรรม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ